เลย
สวัสดีครับผมเพชรวุฒิชัย กวุฒิชัยครับ
ไฟต์เราซ้อมมากี่วัน
สามอาทิตย์
ก็ซ้อมอยู่ที่ค่าย
แจ็คกี้
อยู่ที่
สกลนคร
มีใครเป็นคู่เป้าซ้อมบ้างอยู่นั่นตอนนี้
พี่ลานได้แก้วพี่ลูฟี่
ก็เพื่อนพี่ๆน้องๆในค่ายเนาะตอนนี้อายุเท่าไหร่แล้ว
โชคชัยชาญ ยี่สิบสอง
สูงเท่าไหร่ครับ
ร้อยหกสิบสี่
น้ำหนักปล่อยๆมวยสไตล์อะไรครับ
ห้าสิบสอง ครบเครื่องครับ
วันนี้จะต้องมาเจอกับเพิง
เพิ่มพยัคฆ์
พยัคฆ์เออเคยต่อยไม่เคย
ไม่เคย
ไอ้นี่ครั้งแรกเลยและได้ศึกษาเกมมาต่อยเขายัง
ครั้งแรก ศึกษา
เขามวยสไตล์
มวยซ้ายต่อยซ้าย
วันนี้มาเจอเพิงพยัคฆ์วางเกมวางแผนไง
ครับ ก็ รอแก้บนเวทีครับ
ก็เหมือนต่อยตามสไตล์นะไปแก้ไขอาวุธกระเบือเดียวล่าสุดต่อยไปที่
ที่รังสิต
วันนั้นต่อยกับใคร
หนึ่งราศีครับ
เป็นไงบ้าง
แพ้คะแนนครับ
พอไปคะแนน
ครับ
วันนี้ต้องมาแย่งกันเกิดนะเขาอยากเกิดให้เขาเกิดก่อนหรือเกิดก่อน
ครับ ผมก็ ไม่ผมต้องเกิดก่อน
ต้องเขาเกิดก่อนวันนั้นต่อยเวทเท่าไหร่
ครับ วันนั้นต่อยร้อย ร้อยสิบเจ็ดครับ
วันนี้เหลือร้อยสิบสี่ปล่อยไปต่อยดิ
ครับ ปล่อยครับไฟนี้ก็
ใช่ไหม
มันก็ปล่อยแล้วครับไฟนี้ก็ปล่อยเหมือนกัน
วันนี้ก็ปล่อยอีกจริงๆเราต่อยอยู่เวทร้อย
ร้อยเก้าร้อยสิบครับ
หรอโอ้วันนี้ร้อยสิบสี่ก็ดูใหญ่นะ
ครับ ครับ
ถ้าเกิดเข้าชั่งน้ำหนักคิดว่ามาเกินหรือมาขาด
น่าจะพอดีครับ
มาพอดีมาสบายอะเนาะร่างกายตอนนี้
สมบูรณ์แข็งแรงร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ
พร้อมมาแจ้งเกิด
ครับผมพร้อมแจ้งเกิด
คุมมากี่กิโล
ไม่ถึงโลครับ
ก็เหมือนปล่อยไปเลยต่อยมวยไทยมา
ครับผม หกสิบครับ
คนจังหวัด
บึงกาฬ
ฝากเชิญชวนแฟนคลับแล้วนะ
ฝากพี่น้องบึงกาฬช่วยเป็นกำลังใจให้ผมด้วยครับ
วันนี้พร้อมเอาชนะนะอ่ะ
พร้อมเอาชัยชนะกับสกลนครครับ
ขอให้โชค ขอให้โชคดีก่อนครับ
ครับ ครับ